ต้องขอบพระคุณสัปเหร่อป่าชาวัดดอนที่วันนี้มาแต่งหน้าให้แม่หมอแต่เช้า ดูสิยังไม่ทันขอบคุณเลยกลับไปซะแล้ว ไม่เป็นไร ยังไม่ได้ขอบคุณเขาและเราก็ยังไม่ได้ส่องกระจกเอาส่องกระจกสักนิดนึงว่าจะสวยปานนางฟ้าเทพดาเทพเทพเท เธอตำหนักฉันยังไม่เปิดนะทำไมมาเร็วจังหืมอุ้ยใครวะอ๋อตัวฉันเองตายแล้ว สวยผิดมนุษย์มนาสวยจริงสวยจังโอ้ยตายแล้วสวยเกินเพื่อนเกินฝูงอืสวยแบบทำปืนลั่นใส่เนาะ เอาล่ะเอาอย่างนี้ละกันสวยๆแบบนี้เราก็ต้องถ่ายรูปน่ารักน่ารักเซลฟี่ ไหนดูสิ ตายแล้วไม่เห็นจะสวยเลย เอาทิ้ง ถ่ายใหม่ ไหนดูสิ ไม่เห็นจะสวย โมโหอารมณ์เสียขอเซลฟี่อีกรอบ ไม่เห็นจะสวยเลยกินเลยสิ ไม่สวยยัก ดูสิไม่เห็นจะสวยเลย ไม่ใช่เป็นที่กล้องแล้วล่ะล่ะเขาจะเป็นที่เราแต่ไม่เป็นไรก็สวยก็ได้ เปิดตำหนักมาตั้งนานทำไมยังไม่มีลูกค้าสักคนหนึ่ง เดี๋ยวก็คงจะมาแหละ
แม่หมอ สวัสดีค่ะ
สวัสดียินดีต้อนรับสำนักแม่หมอสมฤดีสีแสดยินดีให้บริการ เอานั่งทำไมข้างล่างนั่งข้างบนก่อน
อะ
นั่งก่อน
ให้นั่งก่อนเหรอคะ
จ้า
งั้นแม่หมอก็ลุกสิคะ
เอาลุกทำไมอ่ะ
<laughs> หนูจะได้นั่งก่อน
อืมที่บ้านเป็นตลกเลยคะ
<laughs> ไม่ได้เป็นตลกค่ะ
อ๋อค่ะ
<laughs>
เห็นหน้าอย่างนี้อารมณ์ดีแต่ไม่ตลอดนะคะ หน้าไม่ดีอย่างนี้ อ่ะเล่าเรื่องราวให้แม่หมอฟังสิ
โอ้เรื่องลาวเหรอคะก็ลาวนะคะมีชื่อเต็มว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะมีอาณาเขตติดแผ่นดินประเทศไทยนะคะตรงฝั่งนี่เลยอุบลราชธานีโดยมีแม่น้ำโขงเป็นพรมแดนธรรมชาติขวางกั้นค่ะที่คิดมาอะ
เดี๋ยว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 เออ ไม่ได้หมายถึงประเทศลาว
อ๋อก็ถ้าประเทศกัมพูชาประเทศพม่าก็เล่าได้นะคะ
อุ้ยอย่าลืมเวียดนามนะเฮ้ย
เอ้ยเออ
ไม่ใช่อย่างนั้น
เอา
โอ้ฉันหมายถึงเรื่องที่เออ เดือดร้อนน่ะ
หนูอ่ะเห็นหน้าตาหนูดีๆอย่างนี้นะคะเพราะหนูอายุเยอะแล้วนะคะแม่หมอ
ค่ะ ม
ก็เนี่ยป้าจะไปสี่สิบแล้วว่ะก็ยังไม่มีคนไหนอ่ะมาเป็นแฟนที่แบบว่าลงหลักปักฐานสักคนเลยอ่ะหมอนี่ก็คบมาจะเป็นสิบคนแล้วก็ไม่มีใครดีสักคนโหมีคนนึงค่ะพอจะ
จะ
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 จะ จะ
จะอะไร
จะจะรักกันนะคะก็บอกเฮ้ยเราเข้ากันไม่ได้นะดูซิทั้งๆที่มันเข้าเข้าออกออกประจำเลยนะ
อืม เอาเดี๋ยวเข้าอะไร
เข้าบ้านออกบ้านค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มาส่งเราอะเนาะ
แหละ ใช่พออีกคนนึงดูค่ะพอจะ จะ จะ
จะจะ
จะรักกันอีกค่ะมันก็บอกว่าเราอ่ะดีเกินไป
จะ เหตุผลจอจอ
คิดดูสิคะ หลายต่อหลายคนแล้วอ่ะมันก็ไม่มีใครดีสักคน หนูก็เลยอยากจะปรึกษาแม่หมอว่า ในชีวิตหนูอ่ะมันจะมีคนดีๆเข้ามาคบหาแล้วก็ลงหลักปักฐานหรือเปล่าคะ
เอาอย่างนี้นะแม่เบาหวานขึ้นตา
อืม อ่ะอ่ะ
ฟังแม่หมอนะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ฮะ
หนูคบไปเลยนะมีกี่คนคบไปเลยร้อยคนพันคนหมื่นคน
อ่ะ
คบไปให้ได้จนถึงหนึ่งแสน
โอ้
อืมแต่แค่แสนเดียวพอนะอย่าเกินกว่านี้
แสนคน โอ้ ทำไมต้องคบไปถึงหนึ่งแสนคนด้วยล่ะคะ
โอ้ยไม่เคยได้ยินเหรอคำที่เขาพูดว่าคนที่แสนดี <laughs> คนที่แสนดีไง <laughs> คนที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ดีหรอกนะคนที่แสนดี
โอเคแต่งเข้ามานี่เราเราโอ้โหชัดอ่ะชัดอืมตัวเองตัวเองมาตรงนี้ตรงนี้ชัดๆเลย ซ้ำอ้าวตรงนี้ด้วยตัวเอง
ตรงไหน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 
อืมน่ารอก็
อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับน้องครับ
อะไรครับนะ
เชิญนั่งก่อนดีกว่าครับ
เองนั่งก่อน
ครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับครับ
ครับผ
<laughs> วันนี้จะมาทำอะไรกันครับ
ม จดทะเบียนรถฮะ
ฮะ
จดทะเบียนรถฮะ
โอ้ถ้าจดทะเบียนรถเนี่ยคุณต้องไปขนส่งละครับ
อุ้ยนี่ไม่ใช่สำนักงานเขตเหรอฮะ
อันนี้เขตครับ
โอ้ถ้างั้นผมก็มาถูกนะฮะ
เฮ้ย ไม่ถูกหรอกครับคุณต้องไปขนส่ง
ถูกนะฮะเพราะว่าเราสองคนเนี่ยจะไปจดทะเบียนรถ
อ่ะ อะไรของคุณเนี่ย
จดทะเบียนสมรสของใครนะ
เอา ก็พูดว่าจดทะเบียนสมรสเนี่ยคุณจะมาเบียนรถเบียนรถ
โอ้โหไม่เข้าใจเลยวัยรุ่นเขาตัดหัวตัดท้ายเอาแบบสั้นๆไงชับได้ใจความเข้าใจไหม
โอ้วัยรุ่นน่ะเนาะ
ใช่
โอ้ท่าทางเนี้ยเป็นเด็กแว้นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห มีตาหามีที่ตาไหม
มีแวว
โอ้อย่างนี้ไม่ได้เรียกเด็กแว้นนะ
อืม
เรียกว่าวีรบุรุษทางเรียบแว้นแว้นแว้ แวนแวนแวน แวนแวนแวน
ยังไม่ไปเหรอ
น้ำมันหมดฮะ
โอ้ย
โอ้เบิ้ลได้ขนาดนี้
โอ้โห อ้าวถ้าอย่างนั้นน้องก็เป็นสกอยอะสิ
โอ๊ยเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกสกอยแล้วนะคะพี่เขาเรียกว่า พิตตี้รองเท้าแตะ
โอ้จ่าจ่าจ่าแม่เอาพิตตี้รองเท้าแตะ เอออ่ะโอ้โหแล้วพกอะไรมาด้วยเนี่ยตุ๊กตาตัวใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
โอ้คุณน้าเห็นด้วยเหรอฮะ
ไม่เห็นมั้งนะ
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดาครับ
อ่ะมันอะไรอะเนี่ย
อันนี้เป็นพวงกุญแจ
โอ้โหมันใหญ่ไปไหมคุณ
โอ้ไม่หรอกครับเคยใช้เล็กๆแล้วมันหาย
กุญแจรถหายเหรอครับ
ตุ๊กตาหาย นี่กะว่าถ้าหายอีกจะใช้ตัวที่
อ่าเข้าเรื่องดีกว่าคุณ
ฝากไว้ด้วยครับ
อ่าอ่าเออตกลงจะ จดทะเบียนสมรส
สุตา
ผมต้องขอถามก่อนว่าน้องเนี่ยเขาอายุสิบเจ็ดหรือยัง
โอ้ยเกินสิบเจ็ดแล้วฮะ
อ่ะและผู้ปกครองเขายินยอมหรือเปล่า
จุดธูปบอกเรียบร้อย
ตายไปแล้วเหรอ
ไม่ตายแต่ยังอยู่
โอเคถ้าผู้ปกครองยินยอมอายุสิบเจ็ดก็ถือว่าจดได้นะครับ
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอข้อมูลนิดนึงแล้วกันนะอ่ะคุณชื่ออะไรครับ
วิเชียน
เป็นลูกครึ่งเหรอชื่อวิชัน
คนไทยเนี่ยฮะชื่อวิเชียน
ฮะวิเชียน
อย่าเอ็ดไปเนี่ยฮะเดี๋ยวเพื่อนๆที่อยู่ข้างนอกได้ยินแล้วจะไม่ให้ความเคารพนับถือ เนี่ยหัวหน้าแก๊ง
โอ้วิเชียนวิเชียน
โอ้ยให้มันดูทันสมัยฮะ
อ๋อคือวิเชียน วิเชียนนะอ่ะแล้วน้องชื่ออะไรครับ
แซนดี้
อะไรนะ
แซนดี้
อ๋อแซนดี้
แสนดี
เออแฟนผมอาจจะปี๊ดง่ายนิดนึง
อ่าพอกันเลยนะเออโอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวก็เซ็นเอกสารก็เรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะอุ้ยแต่เดี๋ยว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 ฮะเดี๋ยวโอ้ยตัวเองโอ้ยมาทั้งทีแล้วว่าต้องถ่ายรูปอัพเฟซอัพไอจีแล้วก็เช็คอินสักนิดนึง
จ้า โอเค
อ้าวเข้ามาด้วยสิฮะ
ฮะ อ่ะด้วยเหรอ
ด้วยฮะต้องบริการประชาชนนิดนึง
เอาด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อ
มามาเข้ามาใกล้เดี๋ยวหนึ่งสองสามเราพูดคำว่าฝีเลยนะฮะ
อ้าวทำไมต้องพูดคำว่าฝีด้วยล่ะ
จะได้ดูเหมือนยิ้มฮะวันก่อนพูดคำว่าหูดปากจูเลยอ่ะ
เอาไม่เคยดิ
หนึ่งสองสามฝี ให้พูดคำว่าฝีทำไมพูดคำว่าครี่นะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ก็พูดฝีนะ
กลิ่นเหมือนครี่เชียร์
เอ้ยคุณนี่ทะลึ่งจริงเลยเชียร์
เช็คอินแป๊บ
เออเรียบร้อยแล้วนะ
ปัง
เอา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 
เริ่ม
ตัวเอง
อะไรอ่ะ
เขาอยากลงโซเชียลแคมก่อนนะ
โอ้แล้วแต่เลยแป๊บนึง <laughs> จ้าบาย
ว่าเด โซเชียลแคม ไม่มีอะไรมากค่ะก็อยากจะบอกรักแฟ ด้วยอ่ะ ตามมาด้วย ก็ อยู่คนนี้คนเดียวอ่ะ จิ๊บเจอเจอเบอร์จิ๊บเบอร์อ่ะ โอเคนะ
เป็นไงบ้าง
อืมไม่เอาอ่ะถ่ายใหม่นะ
มาไม่ชัดเหรอ
ไม่สวย
อุ๊ยไม่เป็นไรอย่างนี้ดีท็อกไปเลย
ดีลี ตลอดเลย หวัดดีโซเชียลคาม แต่ว่า
เอ้ยคุณครับ
ไม่มี
อะไรนะ
นี่ทำไมไม่ถ่ายกันตั้งแต่บ้านมาเลยล่ะครับ
อุ้ยถ้าถ่ายที่บ้านอ่ะเขาจะรู้ได้ไงว่าเราอ่ะเช็คอินที่นี่
โอ้ยมันเสียเวลาผมต้องไปทำอย่างอื่นอีกนะครับคุณ
อ่าโอเคฮะ
อ่ามามามาฮะเชิญครับ
เอออย่างนี้ต้อง เซ็นตรงไหนอะไรไงฮะ
ตรงนี้เดี๋ยวเราเรียบร้อยแล้วฮะอ่ะเชิญเลยครับ
ตรงนี้เลยไหมฮะ
อ่า
เย้
เอ้าใครสั่งพระเย็นฮะนะ
อ่ะไม่ได้สั่งครับเออเดี๋ยวฮะคุณป้าครับเดี๋ยวรอคิวสักครู่นะครับ
อ๋อจะมาด่าคนไม่ต้องรอคิวหรอกค่ะ
อ่ะอ่ะเออน้อง นี่ไม่ได้บอกผู้ปกครองไว้เหรอไม่ได้บอกแม่น้องไว้เหรอ
อืมอันนี้ไม่ใช่ผู้ปกครองครับ
อ้าวมันยังไงกันเนี่ย
เอ่ออันนี้เมียก้อยแต่อันนั้นเมียแก่
ฮะ
ใช่เพื่อนแม่แม่มันฝากไว้ก่อนตายค่ะไหนสัญญาว่าจะเลี้ยงดูฉันอย่างดีไม่มีคนใหม่นะให้ตายแล้วนี่ทำอะไรกันแหมถ้าเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นถ้าเป็นอัพไอจงอัพไอจีเช็คอินก่อนเช็คอินก่อนเป็นไงล่ะความฉลาดของแกเช็คอินจนฉันมาอยู่ที่เนี่ยนะฮะ
อ่าอ่าอันไหนม่าบอกว่าจะไปปาร์ตี้ไง
เฮ้ยปาร์ตี้อะไรกันล่ะครับ
อัพหมาก
หมากมันหมดเลยไม่ไปจบป่ะ
เออ
แล้วนี่มาทำอะไรกันอ๋อ อีนางสกอยหน้าขาวปากแดงโทษนะไอ้ปากแดงๆเนี่ย ทาลิปหรือว่ากินเลือดมายะโจ
ยังไงครับคุณ
เออเออนะฮะอย่างนี้สามารถจดทะเบียนสมรสซ้อนได้ไหมฮะ
ฮะ โอ้ยไม่ได้นะฮะนั่นผิดกฎหมายนะครับ
อุตา
ถูกต้องถูกต้องพูดถูกแล้วค่ะเพราะว่าฉันจดทะเบียนกับมันเรียบร้อยแล้วหล่อนไม่มีสิทธิ์
อ่ะ เออเออ เออใจเย็นครับผมว่าคุณไปเคลียร์กันก่อนดีกว่าครับ
ขอเวลานอกแป๊บนึงฮะ
เชิญครับเชิญครับ
โอ้ อะไรของมาทำไมทำกับป้าอย่างเงี้ยโถเอาบอกแล้วไงรักคนเดียวรักคนเดียวเดี๋ยวซื้อหมากให้ใหม่เออ
อืมไม่ต้องเอาหมากมาล่อเลย
เออมา
เออแล้วยังไงยังไงคิดยังไงจะมาเอาอีกเอาก้อยเนี่ยอะมาแต่งไอ้ก้อยเนี่ย
มา
อะไร
อย่างนี้ได้ไหม
ทำไม
มามีแต่แก่ลงแก่ลงอ่ะเราอยู่กันสามคนผัวเมียได้ไหม
คนอ๋ออยากอยู่กับสามคนผัวเมียโอเคงั้นแบ่งวันกันมะแบ่งไหมอยู่กันคนละวันอยู่กันคนละวันฉันเป็นคนแบ่งโอเคป่ะ
ได้เลยยังไงหรอจะแบ่งยังไงหรอคะป้า
เออ ป้ากันสิ เอางี้แล้วกันวันไหนที่มีรอเรือเธอต้องอยู่กับฉันโอเคป่ะถือว่ายุติธรรมไหม
เออ
เออ
ก็เอานะ
วันไหนที่ไม่มีรอเรือค่อยเอาไป จบนะมันก็เริ่มจากวันจันทร์มีรอเรือการันอยู่กับฉัน วันอังคารมีรอเรือสะกดอยู่กับฉัน วันพุธมีอะ
เดี๋ยวค่ะป้าค่ะ
อะไร
วันพุธไม่มีรอเรือค่ะไม่มีแน่นอน
เม ฉันเรียนมาเยอะกว่าแกฉันรู้มีรอเรือวันพุธแน่นอนวันต่อไปก็วันพฤหัสบดีมีรอเรืออยู่กับฉันวันศุกร์มีรอเรือกรันอยู่กับฉันวันเสาร์มีรอเรือกรันอยู่กับฉันอยู่กับฉันจนถึงวันอาทิตย์เลย
ไม่เอาค่ะไม่ยอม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 ป้าแบ่งอย่างเงี้ยแล้วหนูจะวันไหนล่ะคะ
ก็ไม่ต้องมีไง
ได้หนูแบ่งเอง
แบ่งยังไง
แบ่งแบบผ่าครึ่งไปเลย
หาครึ่งจะครึ่งยังไงจ๊ะ
แบบนี้ค่ะป้าดูนะคะ
เอาสิ
ตรงแบบ ของหนู
เฮ้ยมันจะเป็นตรงของแกได้ไงตรงแววเนี่ยสำคัญเลยเอางี้ผ่าครึ่งใช่ไหมฉันแบ่งให้แล้วกันนะก็ง่ายๆเลยเอามีดมาแล้วก็ตัดครึ่งนี้ครึ่งนี้ท่อนบนแกเอาไปส่วนท่อนล่างของฉันจบนะนางก้อย
ไม่จบมาตัวเอง
เออ
ยังไงยังไงยังไง
แตง
โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็นครับโอ้โหนี่หล่อตรงไหนเนี่ยแย่งกันอยู่ได้เนี่ย
ทุกตรงทุกตรงไม่เชื่อท่านลองดู
โอ้ละโอ้
แล้วยังไงสรุปจะยังไงแกลืมสัญญากับแม่แกหรือไงฮะก่อนตายแม่
โอ้ยเออเออ เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
แกฝากแกว่ายัง
เออ
ฮะเดี๋ยวคุณคุณเบาๆก่อน
ไงฮะ
แต่
ไม่เป็นไร
พี่เชียนนะพี่เชียน
โอ้โห
ปล่อยให้รอนานอยู่ได้อะ
อืมพี่เสร็จธุระแล้วจะไปกันหรือยังเบิ้ม
อ่าเรียกชื่อจริงอีกแล้วอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
แบนนี่
อุ้ยพี่เนี่ยบ้าจังเลยอย่าทุ่มฤดูปาร์คเลย
เดี๋ยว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 คุณวิเชียรครับ
ช่างหยอกล้อ
อ่ะอย่าบอกว่านี่ก็สกอยเหรอครับ
อันนี้ไม่ใช่สกอยครับ
ฮะ
อันนี้สกัง
พี่เชียนเอาอีกแล้วอ่ะ
หยอกเล่น
ไปยังอ่ะ
อุ้ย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 ไปสักเพิ่มมาอีกแล้วหรือจ๊ะตัวเอง
ไปสักได้ยังไงโค้งที่แล้วอ่ะพาหนูคว่ำอ่ะ ก็ไปสักเพิ่มมากันมอไซค์คว่ำ
เอออุ้ยโอ้โหแต่งตัววันนี้นี่ถามจริงๆ
จ๋า
จะไปนั่งมอไซค์เล่นหรือเต้นแอโรบิกจ้า
เนี่ย หาว่าเขาแก่หาว่าเขาแก่อีกแล้วอ่ะพี่เชียนน่ะ
ไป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 โอ้โหที่คาดผมใหม่
จัดมา
สวยจังเลยแม่เลี้ยงผาของพี่
โอ้โหนี่กวางแลนเดียพี่กวางแลนเดีย
หยอกล้อกันเล่น
พี่เนี่ยจริงเลยอ่ะ
อุตเตอร์รองเท้าแน่ไปเทิร์นมาจากวัดไหนจ้า
หลวงพ่อเผลอ หาซื้อดิ
อย่าโกรธอย่ากิ้วเดี๋ยวพาไปเที่ยว
ไปยังอ่ะ
แล้วกินยาเบาหวานมายัง
ทำไมต้องกินด้วยอะพี่
ขับรถเร็วๆเดี๋ยวตื่นเต้นเบาหวานขึ้นความดันมา
เล่นจริงๆเลยพี่เนี่ยอายแล้วนะ
เฮ้ย ว่าแต่วันนี้จะพาพี่ไปไหนจ๊ะ
เอาไปเที่ยวดิ
ที่ไหนดี
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อ๋อปารีส
พาลอย
โอ้ยไปส่องพาได้ไงไป
เขารอเขารออยู่นั่นนะเต็มเลยอ่ะ
เขารออยู่นั่น ใครมั่งอ่ะ
เดี๋ยวอัพลงโซเชียลก่อน
โอเคเอา นี่
ได้กัน
อืม
อ้าย สวัสดี เพื่อนๆชาวโซเชียล วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะ จะแนะนำว่าอย่าลืมยาแก้ไอตามะขามป้อมนะคะ สนใจ inbox ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากพี่เชียนปะ
ไปเลยจ้าบ๊ายบายจ้า
จ้า
ไปจ้า
ก้อยก้อย ดูดิโดนกังเอาไปกินนะ ในทะเบียนค่ะ
อะไรครับ
พวกเราจดกันสองคนได้ไหมคะ
โอ้ยไม่ได้ละครับคุณจะมาเล่นดนตรีไทยตอนนี้ไม่ได้นะครับ
เล่นดนตรีไม่ได้เหรอคะ
ครับผม
งั้น คุณทะเบียนคะ
อะไรครับ
อยากมีเมียแก่ไหมคะ
เออ เออผมมีเมียแล้วครับ
ยอมเอ้ย
โอ้